ค่ะ พบกับ Inspiration Podcast ความมหัศจรรย์การฝึกคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ความคิดก่อให้เกิดความรู้สึก ความรู้สึกก่อให้เกิดการกระทำ การกระทำก่อให้เกิดผลลัพธ์ ดังนั้นความคิดของคนเรามีตัวตน คนเป็นอย่างที่คิด สิ่งที่ยับยั้งเราไม่ให้เกิดการกระทำก็คือความกลัว ก่อนที่จะลงมือทำนั้นเราต้องฝึกคิดก่อน แล้วคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก มันมีความมหัศจรรย์มาก ถ้าคุณคิดทำการใดก็แล้วแต่ แต่ว่ามีความคิดในเรื่องเล็กๆตลอดเวลา ไม่เคยคิดการใหญ่เลยสักครั้ง แล้วแบบนี้จะประสบความสำเร็จได้อย่างไรกัน ถ้ามัวแต่คิดเรื่องเล็กๆที่ไม่ต้องเสี่ยงอะไรมากมาย แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นั้นเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราคิดใหญ่อยากประสบความสำเร็จจะต้องคิดอย่างรอบคอบระมัดระวัง สิ่งที่เราเป็นทุกวันนี้เป็นผลพวงมาจากความคิดของเรา ฝึกคิดให้ใหญ่ไม่คิดเล็ก แล้วก็คิดในเชิงบวก จะทำให้คุณรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือ เปลี่ยนทุกอิริยาบถของคุณให้คุ้นกับความเหลือเฟือ แล้วฝึกให้คุ้นกับการคิดใหญ่ การคิดใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง บอกถึงความมหัศจรรย์ในการฝึกฝนว่าเราเป็นคนคิดใหญ่ จะได้มีมุมมองที่กว้างขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จกว่าเดิม วิธีคิดของคนเราแตกต่างกันไป วิธีคิดจะพาคนนั้นไปสู่เป้าหมายที่แตกต่างกัน และแน่นอน วิธีคิดยังนำมาซึ่งรายได้และการยอมรับรวมทั้งความมั่นคงในชีวิต นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งในการคิดใหญ่ของช่างประปา มีบ้านหลังหนึ่ง หาช่างประปามาต่อท่อน้ำ เพราะท่อน้ำแตก ท่อประปาแตก โทรไปช่างที่หนึ่งที่สองที่สามปฏิเสธหมด เพราะช่างประปานั้นไม่คิดใหญ่ เขาปฏิเสธ แต่มีคนที่ห้าตอบตกลง เพราะช่างประปานี้คิดใหญ่ว่าถึงแม้งานจะล้นมือ ถึงแม้จะช่างหมดหรืออะไร เขามาดูเองดีกว่า เขาก็เลยมาดูบ้านนี้ มาทำให้ลูกน้องไม่มี เพราะไปทำงานเอาไซต์หมดแล้ว เขาก็มาทำเสร็จเรียบร้อย กลับไปก็รีเช็คงาน โทรกลับมาถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าของบ้านบอกดีมากเลย น้ำไม่รั่ว น้ำไหลดี ประปาไม่รั่วแล้ว ฝีมือดีมาก ช่างคนที่5นี้ก็พูดต่อไปว่า ถ้ายังไงมีเรื่องเกี่ยวกับน้ำประปาอีก โทรไปหาผมนะ แต่ผมมี การบริการซ่อมเครื่องปรับอากาศด้วย เจ้าของบ้านก็รับฟัง พอถึงหน้าร้อนแอร์เสีย ช่างประปานี้ก็ได้อาชีพเพิ่มขึ้น ได้มาซ่อมแอร์ให้กับบ้านหลังนี้ ซึ่งคนที่4คนนั้นที่ปฏิเสธไปก็ไม่ได้รับ งานใหม่นี้ นี่แหละคือเรื่องการคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ทำให้ธุรกิจเขาเจริญก้าวหน้าเติบโต พูดถึงว่าความคิดเนี่ยไม่ได้เสียเงินเสียทอง ให้คิดใหญ่ๆไปเลย ถ้าเราไม่กล้าคิดใหญ่แล้วขนาดเงินทองไม่ต้องเสีย ฝันไกลเลยฝันให้ไกลไปให้ถึงฝัน10ล้าน20ล้าน เพราะว่า ฝันเห็นเงิน10ล้าน20ล้านล่องลอยมาหาเราเนี่ย คืออันนี้การคิด ฝึกคิดของเราไม่ได้เสียเงินเสียทอง แต่ถ้าคุณไม่ฝัน แล้วมันจะช่วยให้คุณร่ำรวยได้อย่างไร วิธีคิดคนที่สำเร็จเขาก็คิดฝันใหญ่ และคิดอย่างรอบคอบ มีวิธีคิด แล้วก็ประเมิน มีการวางแผน มีการประเมินแต่ละจุดแต่ละจุดไว้ล่วงหน้า การคิดก็คือภาพความสำเร็จของเราที่อยู่ในอากาศที่เราจินตนาการ อยากได้อะไรให้คิดถึงเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คน แล้วก็ดำเนินตามนั้น เหมือนกับว่าเรากับว่าเป็นโลกของเราเอง เราก็คิดไปว่าเนี่ยจะมีลูกค้ามาโอนเงินให้เราซื้อของเราของเราเกลี้ยงสต็อกเลยฝันคิดไปอย่างนี้ แล้ว ซ้ำๆซ้ำๆฝึกซ้ำๆซ้ำๆภาพนั้นก็จะมาเป็นภาพจริง จงรู้ไว้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองเหตุการณ์ใน ชีวิตของเรา เราได้สิ่งต่างๆมาเพราะเราได้คิดมาก่อน ได้สั่งมาก่อน ได้ฝันมาก่อน เหตุการณ์นั้นก็อยู่ในโลกของจินตนาการ พอเราบอกซ้ำๆซ้ำๆตอกย้ำให้จิตใต้สำนึกรับรู้ จิตใต้สำนึกเขาก็จัดหาให้เราก็เกิดจาก โลกของความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง จะเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์เสมอ นี่คือการฝึกคิด แล้วก็ต้องฝึกคิดใหญ่ ถ้าฝึกคิดเล็กๆเล็กๆเล็กๆงานสำเร็จใหญ่ๆก็คงเป็นไปไม่ได้ เราฝันทั้งที ฝันให้ใหญ่ ฝันให้ไกลไปให้ถึงคิดใหญ่ๆนะคะ เหมือนกับว่าทีมชาติ เขาได้จินตนาการนักวอลเลย์บอลได้เล่าให้ฟังว่า เดิมเขา ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยทำมาหลายปี แต่ตอนนี้ที่เขาได้ที่หนึ่งเพราะเขาฝึกในจินตนาการ ฝึกในการคิด เขาคิดว่าเขาออกไปฝึกชูตวอลเลย์บอลทุกวัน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  แล้วก็ชนะคู่แข่งชนะคู่แข่งชนะคู่แข่ง เขาก็จินตนาการว่าเขาเล่นอย่างนี้ ตีอย่างนี้วิ่งไปแบบนี้ทิศนี้ทิศนี้แล้วลูก คู่ต่อสู้มาอย่างนี้จะแก้เกมยังไง ฝันไปคิดไปคิดไปคิดไป ซ้ำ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 ทุกวันโดยที่ไม่ได้ออกแรงไม่ได้ไปลงเล่นจริง แต่ในการฝึกคิดใหญ่ในสมอง แล้วเขาก็ลงเล่นจริง คือไปฝึกจริงสัก 2-3 ครั้ง จากนั้นฝีมือเขาเก่งขึ้นมากอย่างมหัศจรรย์ และทีมชาติไทยวอลเลย์บอลปีนี้ เขาก็ได้ที่หนึ่งชนะเลิศมา นี่ก็คือการฝึกคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก แล้วก็คิดจินตภาพจินตนาการให้เห็นจนสุดปลายทาง ไปถึงผลลัพธ์ แล้วก็ฟินในผลลัพธ์ที่ได้ สวมรอยเป็นเจ้าของ พอสวมรอยเป็นเจ้าของความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น แล้วจึงประสบผลสำเร็จ ทุกท่านลองคิดดูว่าที่เราได้สิ่งต่างๆมาจาก ในผลลัพธ์ปัจจุบันนั้นมันมาจากอดีต แล้วในอดีตคุณได้สั่งการไหม คุณได้คิดก่อนไหม คุณคิดก่อนตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินด้านความรักความสัมพันธ์ คุณคิดก่อนทางนั้น คุณคิดว่าอ๋อฉันจะแต่งงานนะว่าจินตนาการ แล้วคิดถึงงานพิธีการต่างๆ แขกมาในงาน จัดของชำร่วย จัดอาหารทุกอย่างคุณคิดหมด ไม่มีใครที่จะไม่ได้คิด ถึงได้แต่งงาน ลองคิดดูนะคะว่าย้อนไปว่าเราเคยคิดอะไรบ้าง ดังนั้นเชื่อหรือยังว่าถ้าการฝึกคิดใหญ่มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ในตัวคุณ ถ้าคุณคิดเล็กๆมันก็ได้แต่เรื่องเล็กๆ ถ้าคิดใหญ่แต่ต้องรอบคอบ จะต้องหา ข้อดีข้อเสีย หาสวอตก่อนที่จะทำอะไร ถ้าคิดใหญ่ๆจะต้องหาส่วนที่จะเป็นไปได้ แล้วก็เตรียมรับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น อันนี้เรียกว่ารู้เขารู้เรา เราก็จะได้ สิ่งที่ต้องการ แล้วก็การเงินการงานความมั่งคั่งจะตามมา ไป สัมภาษณ์ผู้สำเร็จเขาก็ฝันใหญ่ เขาไม่เคยฝันเล็ก ผู้สำเร็จแต่ละคนแต่ละคนคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะคะ สำหรับวันนี้เห็นว่ามีประโยชน์ เขียนว่ามีประโยชน์ อาจารย์นันท์ Coach master NLP สวัสดีค่ะ